สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า จักรวาลมีอะไรที่อยากจะบอกคุณเป็นพิเศษบ้างนะคะ จักรวาลมีอะไรที่อยากจะบอกคุณเป็นพิเศษบ้างนะคะ หลับตาแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกกองไพ่ที่ถามไพ่นะคะ ด้วยคำถามนี้นะคะ จักรวาลมีอะไรที่อยากจะบอกเราเป็นพิเศษบ้างนะคะ แล้วลืมตาเลือกกองไพ่ที่สะดุดตาคุณมากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกนะคะ ไม่ใช้ความคิดนะคะ คลิปนี้นะคะจะมีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามานะคะ เท่านั้นนะคะ ค่ะ เลือกกันได้แล้วนะคะ เป็นการอ๋อค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ไปกองแรกก่อนนะคะ กองแรกค่ะ ค่ะ กองแรกนะคะ เป็นเครื่องจักสาน กระบุงเนาะ อันเล็กๆ กองแรกมีไพ่อะไรบ้างเอ่ย อ๋อ ตอนแรกกะว่าจะเอาไพ่6ใบนะคะ แต่พอสับแล้ว คือเข้าใจว่า6 แต่ว่าเด้งออกมาจริงๆ คลี่ไพ่ออกมาแล้วเป็น8อ๋อ เป็น7 เป็น7 ไม่ใช่8 ขอโทษ นะคะ 7 นี่ขยับอันนี้ คือตั้งใจจะเอา6ใบ แต่พอสับแล้วหล่นออกมา7ใบ ก็เอาเลยละกัน 7ใบก็7ใบ ขึ้นมาหน่อย มองไม่เห็น โอเค เห็นหน้าครบทุกใบเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองแรกนะคะ ณ ขณะนี้นะคะ คุณกำลังมี ความวิตกกังวลนะคะ ในสถานการณ์บางอย่างนะคะ ที่คุณเนี่ยหาทางออกไม่ได้นะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีการต่อสู้ปกป้องตนเองนะคะ เพื่อหวังเอาชัยชนะนะคะ แม้ว่าจะทำให้คนอื่นเนี่ยเสียใจก็ตามนะคะ ขอให้คุณนะคะ เริ่มต้นสร้างความมั่นคงนะคะ ด้วยการให้อย่างเท่าเทียมนะคะ และยุติธรรม โดยไม่ต้อง เร่งรัดและก็รีบร้อนค่ะ ค่ะ ไปกองที่2กันเลยนะคะ ที่2เป็นอันนี้นะคะ กองที่2นะคะ ขณะนี้นะคะ คุณกำลังพบเจอสถานการณ์ คุณเพิ่งนะคะ จะผ่านพบเจอกับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นนะคะ ทำให้คุณเนี่ย ลังเลใจนะคะ ในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะคะ ขอให้คุณเนี่ยทำตามความปรารถนาของตัวเองได้เลยค่ะ แต่ว่าคุณเนี่ยจะต้องมีการควบคุมอารมณ์ของตัวเองเนี่ยให้ดีนะคะ ทั้งอารมณ์ด้านบวกและอารมณ์ด้านลบนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่นนะคะ เมื่อนั้นนะคะ คุณจะกลายเป็นผู้ที่มีความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ และเป็นผู้ที่มีความ มั่นคงทางจิตใจค่ะ ต่อไปกองที่3ค่ะ กองที่3นะคะ ณ ขณะนี้นะคะ คุณกำลังเศร้าเสียใจอยู่กับความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบลงไปนะคะ ก็อย่าได้เศร้าเสียใจไปเลยนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ ทูตสวรรค์นะคะ นำข่าวมาบอกว่าอีกไม่นานนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณค่ะ โดยมาแบบบุกมาแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่านะคะ ขอให้คุณนะคะ ควบคุมความปรารถนาความต้องการของตัวเองเนี่ยให้ดีนะคะ ควบคุมไม่ได้อย่างเป็นผู้ที่มีความเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะอะค่ะ เพื่อที่คุณนะคะจะกลายเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในทุกๆด้านนะคะ ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้